เยาวชนไทยที่สนใจวิทยาศาสตร์ที่เก่งๆนี่เยอะ อย่างวันก่อนครับเยาวชนไทยที่ไปคว้ารางวัล 13 รางวัล การแข่งขันวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ที่สหรัฐอเมริกานะครับ คว้ามา 13 รางวัลใหญ่ นะแล้ววันก่อนรัฐมนตรีกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมคุณศุภมาสอิศรภักดี เป็นประธานในพิธีมอบโอวาทคณะเยาวชน นะที่ไปเข้าร่วมการแข่งขันที่สหรัฐและคว้ารางวัลมาได้
ค่ะ
นะจากเวที Regional นะ ISEF 2024 ครับ
อืม
นี่เวทีประกวดเนี่ยจัดขึ้นช่วงเดือนพฤษภาที่ผ่านมา
ค่ะ
นี่ดูภาพนี้นะฮะนี่คือเด็กไทยที่เก่งมากครับ
เออ
มีโครงงานเข้าร่วมประกวดทั้งหมด กว่า 1,360 ผลงานครับ มีเยาวชนเข้าร่วมนะครับจากกว่า 75 ประเทศทั่วโลกครับ
ว้าว
เราคว้ามา 13 รางวัลใหญ่ครับ มี Grand Award นะ Grand Award เนี่ย 9 รางวัลแล้วก็ Special Award 4 รางวัล ทั้งจากสาขาสัตวศาสตร์สาขาฟิสิกส์สาขาดาราศาสตร์สาขาพฤกษศาสตร์สาขาหุ่นยนต์และเครื่องจักรกลปัญญาประดิษฐ์สาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ปริวัติ วิศวกรรมสิ่งแวดล้อมมีโครงงานแต่ละโครงงานเนี่ย โอ้โห แล้วชนะมาได้เนี่ยไม่ธรรมดา
ค่ะ
นะวันก่อนเนี่ยท่านรัฐมนตรีศุภมาสนะเปิดทำเนียบนะแสดงความชื่นชมเด็กๆเหล่านี้ครับ นี่อันนี้เป็นอีกหนึ่งแรงสนับสนุนนะบรรดาครูบาอาจารย์ต้นสังกัดโรงเรียนเนี่ย
อืม
ดูแลเด็กๆดีมากครับ
ค่ะ
นะหลายโรงเรียนนะครับที่ได้รับรางวัลอย่างเช่นโรงเรียนกำเนิดวิทย์นะมงฟอร์ตวิทยาลัยนะ โรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยกรุงเทพคริสเตียนนะ โรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์เชียงราย นะโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานี
ค่ะ
นะโรงเรียนห้วยซอวิทยาคมรัชมังคลาภิเษกเชียงรายอย่างนี้เป็นต้นครับ
อืม
เก่งมาก
ค่ะ
นะ อันนี้คือเด็กๆอนาคตของไทยซึ่ง ถ้าได้รับการสนับสนุนไง ไม่แน่วันหลังเนี่ยไทยเราอาจจะเป็นฐานการยิงดาวเทียมของโลกก็ได้
อา
ใครจะไปรู้
ใช่ค่ะเป็น
นะแต่มันต้องมีการลงทุน
ใช่
ไม่ใช่อยู่ๆจะประสบความสำเร็จได้เลย
ค่ะ ก็แสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ